สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ในวันนี้จะมาสรุปผลการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะกาหลงฝูงกลุ่มนี้นะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะในการทำนะหลังจากที่ได้ทำมาตลอดนะหลายวันนะแบตเตอรี่หลายลูกนะตอนนี้ก็จะมาสรุปผลแล้วก็วัดค่าต่างๆให้ดูว่าแต่ละลูกนั้นพอทำเสร็จปุ๊บค่าเป็นยังไงนะเรามาดู ลูกที่ทำเสร็จไปแล้วนะหลังจากที่ตั้งทิ้งไว้นะเกิน2วันนี่ ที่เห็นตรงหน้าก็คือเป็น FBF 135 แล้วก็ แบตนีออนลูกนี้นะ สองลูกนี้จริงๆคือขายได้แต่ว่า ถ้าจะเอาจริงๆต้อง test load แล้วก็ เก็บไว้นะเกิน2วันถึงจะ ขายได้อย่างมั่นใจนะ นี่ นะครับ492 ครั้งก่อนรู้สึกจะ500เป๊ะนะก็ตกลงบ้างนิดหน่อยนะเป็นเรื่องปกติ เรามาดูลูกนี้กัน นีออน321ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับแต่ขายราคาที่ถูกหน่อยนะ test load ก็ไม่ร่วงนะ ทีนี้พระเอกของเรานะ กาหลงฝูงของแท้คือลูกนี้ครับสีฟ้า GS MFX 190นะ ที่เรียกว่ากาหลงฝูงก็คือลูกนี้แหละคือไม่ต้องทำอะไรเลย CCA มาอย่างแจ่ม นะครับ597ก็ถือว่าตกจาก600นิดหน่อยนะ ก็ ขายได้แน่นอนลูกนี้สบายนะ ประมาณนั้น ลูกนี้ LN3 นะ แบตเทิร์นจากลูกค้าที่ได้ชาร์จไฟหมดนะ ไม่ค่อยเห็น โอเค ขออภัยเมื่อกี้มันมืดไม่ได้สังเกต นะ597สวยๆ ค่าไฟก็แจ่มๆแน่นอนนะ เรามาดูส่วนที่ อยู่ข้างในนะ เราเริ่มจากลูกนี้ ไฟหมดหม้อแผ่นแดงๆนะผลสุดท้ายเป็นยังไงนะ ปรับกด3รอบนะค่ากดได้นะแต่ว่าค่าไฟจะได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกัน เห็นไหมครับ238เองนะค่าไม่สวยเท่าไหร่ค่า R ก็ยังไม่ลงอยู่ที่ 11.75 จริงๆลูกเนี้ย ตั้งใจจะขายใส่รถแต่พอค่าออกมาปุ๊บไม่ค่อยสวยนะเดี๋ยวใส่พ่วงข้างแล้วกันนะขายใส่พ่วงข้างก็คือเอาไปคีบไฟคีบพัดลมอะไรพวกนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดขายไปสตาร์ทรถผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ CCA นะไม่ถึง300นะ สำหรับขนาด60 แอมป์นะแบตเตอรี่ขนาด60 แอมป์ นี่ อ้าวลืมกด <laughs> ไป อันนี้343พอได้นะลูกนี้เป็นไซส์กระบะนะ MFX 200 พอขายได้อยู่ เดี๋ยวดูลูกข้างใน ลูกข้างใน LN 3แผ่นไม่ค่อยสวยนะเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ183ไม่รอดนะครับลูกนี้ก็ไม่รอด แผ่นไม่ค่อยดีด้วยนะที่ว่าจะถ่ายน้ำกรดคือไม่ แผ่นมันไม่ดีก็เลยยุติดีกว่านะ เพราะว่าพอทำไปเนี่ยมันไม่ขึ้นนะแบตดีๆถ้าทำอ่ะยังไงก็ต้องขึ้นครับFB ลูกนี้ S800 ขั้ว R มั้งขั้ว R คีบผิดอีก 227ไม่ถึง300นะ ก็เข้าใจว่าแบตเตอรี่เนี่ยคืออายุเขาค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่นะก็ โอกาสที่จะกลับมามันก็ น้อยนะ ถ้าแผ่นไม่ดีจริงอะน้อยนะ ลูกนี้ทิ้งไว้นานแล้วนี่ลูกนี้แบตเทิร์นลูกค้ามาเหมือนกันแต่ขายได้แค่พ่วงข้าง ขายเป็นชุดประกอบไปนะอาจจะแผงโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยก็ทำประมาณนี้นะ248นะพอได้นะ ลูกนี้ก็ไป turn มาเหมือนกัน ไปอยุธยาด้วยนะไกล <laughs> เลข้ามถิ่นไปฝั่งโน้นเลยนะ113ไม่ไหวนะ เล็กๆนะขายพวกพ่วงข้างได้นะ ทีนี้ไฮไลท์อยู่ที่นี่ FB ฝาเขียวตัวนี้ ดูเหมือนจะดีนะผมดูเหมือนจะดีแต่ ค่าออกมาเป็นไงนะเหมือนจะดีผมวัดไปแล้วรอบหนึ่ง 12.05 ถ้าแรงดันตกลงมาแบบ ประชิดอะไรเงี้ย 12.05 12.1 เนี่ยมีโอกาสช็อตเซลล์สูงนะหรือแบตเตอรี่ตันเพราะว่าคือแรงดันอีกหนึ่งช่องอ่ะเริ่มจะมีปัญหาละ ถ้าเจอแบบนี้คือเรียบร้อยครับยังไงก็ไม่ได้ลูกนี้ชาร์จนะแล้วมันมีความร้อนด้วยนี่ลูกนี้ ความร้อนขึ้นมาสูงพอสมควรนะ สูงขึ้นมาแบบ ตัวร้อนเป็นไข้อ่ะนะ ก็ประมาณนี้นะก็คือสรุปผลก็คือส่วนใหญ่ ก็ไม่ผ่านนะผ่านยากนะเหลือลูกตันลูกนึงนะลูกตันลูกนี้ discharge ไว้แล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกต่างหาก discharge ไว้จนหลอดไฟดับไปแล้ว นี่ดับไปแล้ว2 วันละต่อทิ้งไว้นะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ